สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่อง Teetee นะครับวันนี้ผมก็จะมาอัด map ของคนไทยนะครับชื่อ map ว่าศาลาพักใจนะครับนะซึ่งเป็น map ที่แบบมันค่อนข้างดังแล้วมันเคยปิดครั้งหนึ่งนะครับนะมันเคยปิดแล้วมันบอกจะปิดถาวรสุดท้ายมันก็กลับมาเปิดใหม่ก็เลยไหนๆก็เปิดแล้วถ่ายหน่อยแล้วกันมาวันนี้จะมาเล่น map ศาลาพักใจกันนะครับนะซึ่งเป็น map คนไทยก็ตามชื่อศาลาพักใจบ้านเดี๋ยวเรามาเริ่มชม map กันเลย ตรงนี้เหมือนจะเป็นรูปปั้นอันนี้เป็นกฎของเกมนะคะแบบรองรับผู้เล่น VR ด้วยโอ้โหห้ามจีบกันอันนี้คือแบบมันผิดกฎห้ามเปิดเพลงรบกวนห้ามใช้โปรแกรมโกงห้ามคำหยาบอะไรขอให้ทุกคนเข้าใจแล้วก็ห้ามจีบกัน แบบจริงๆมันมีเสียงเพลงนะนี่ มันมีเสียงเพลงแต่ว่าผมปิดไปละแถวแถวเนี้ยมีแน่นอน เปิดให้แป๊บเดียวเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ นี่ไง โอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มชม map กันเลยตรงนี้จะเป็นสไลเดอร์นะไหนลองเล่นสไลเดอร์สิ ก็แกว่งไปแกว่งมาได้นะ โอเคถือว่าดี ตรงนี้เป็นมีที่เล่นอะไรที่แบบมันเป็นเก้าอี้แบบแถวแถวบ้านที่แบบเก่าๆอะไรเงี้ยก็จะมี อันนี้ก็เป็นคน donate ใครอยากสนับสนุนเจ้าของ map ก็มาสนับสนุนได้ส่วนผมไม่มี Robux ช่วงนี้จนจริงๆมีแหละแต่ว่าแบบ <laughs> ก็ ไม่รู้อะ ตรงนี้เหมือนจะเป็นโอ้เสาไฟโอ้โหเก็บรายละเอียดมากเลย นี่เป็นแบบที่นี่นะผมก็ลองมาดูแล้ว เป็นแบบแอนิเมชันอะไรเงี้ย แอนิเมชันอะไรพวกนี้ เป็นแอนิเมชันอะไรเงี้ย ท่าเดินเผื่ออยากเปลี่ยนท่าเดินก็แบบมาเปลี่ยนได้แบบเนี้ย แล้วผมจะเลือกเป็นแบบไออันทำอันแบบต้นฉบับอันต้นมีเสียงรบกวนขออภัยนะครับอันนี้คือต้นฉบับโอเคกลับมาละมาเดี๋ยวเรามาเริ่มชม map กันเลยดีกว่า อย่างแรกก็คือ ผมว่าไอ้ทุกคนที่แบบมีไอ้เนี่ยไอ้ jukebox เนี่ยเขาน่าจะซื้อจากนี่6 Robux ถือว่าเป็นราคาที่น้อยมาก น้อยนะ โอเคตรงนี้เหมือนจะเป็นศาลาตามชื่อ map เลยศาลาพักใจเขาถ่ายปก map ตรงนี้แหละ เขาถ่ายปก map ตรงเนี้ยนี่ไงศาลาพักใจตรงนี้ อ่ะ ก็แบบประมาณนี้แล้วก็อู้เก็บรายละเอียดมากเลยมีกำแพงมีการแบบกำแพงแตกตรงนี้ด้วย มีกำแพงแตกด้วยโอ้โห แล้วก็มีที่นั่งถังโอ้ ฮะ ใช่มันมีท่านั่งลอยฟ้าอยู่นี่ไง นั่งสมาธิแบบลอยได้ โอเคตรงนี้เหมือนจะเป็นบ้านคนนะ เผื่อใครไม่รู้กดชิปวิ่งได้นะครับ นี่ก็มีเหมือนจะมีบันไดเป็นชั้นสองใช่ไหมโอ้ย อุดหนุนเสื้อพี่เขาด้วยนะ ได้เหรียญตาด้วย ผมก็ว่าอยู่จะหาไอเหรียญตาเนี้ยไอเหรียญตา Thanks for watching ก็ว่าอยู่มันอยู่ไหนในที่สุดก็เจอสักทีคือแบบเจอโดยบังเอิญนะไม่ได้จะมาตั้งใจคือไม่ได้คิดจะตั้งใจหาแต่ไอ Easter egg กันเนี้ยคือผมเจอแล้วเดี๋ยวผมจะสอนคลิปหน้านะครับเผื่อใครอยากดูว่าแบบมันหาจากไหน เดี๋ยวจะสอนคลิปหน้านะโอเคมาต่อกันเลย แสดงว่าพี่เขาเคยไม่เล่นแบบนี้แน่เลยเขาก็เลยใส่พี่เขาไว้ คนอื่นไม่เคยเล่นหรอเขาเลยไม่ใส่ โอเค อ๋ออันนี้เป็น ก็เก้าอี้อะไรเหมือนเดิมอันนี้คือร้านก๋วยเตี๋ยวริมแม่น้ำเราสามารถมากินก๋วยเตี๋ยวตรงนี้ได้ซึ่งไม่มีก๋วยเตี๋ยวให้ซื้อ ผมเคยมาเล่นแล้วค่ะครั้งหนึ่ง เหมือนจะไม่มีก๋วยเตี๋ยวให้ซื้อให้แบบชมวิวเฉยๆอะไรประมาณนั้นมั้ง โอเคตรงนี้เป็นแบบที่นั่งสามารถนั่งได้อย่างนี้ แล้วก็ตรงนี้เป็นนี่แม่น้ำ <laughs> แม่น้ำอีกแล้ว ก็แม่น้ำสำหรับผมอะ มันจะมืดๆหน่อยผมไม่ค่อยเห็นมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ โอเค ตรงนี้ผมจำได้ว่ามันเป็นที่ตกปลานะ นั่งมันนั่งได้แต่ว่ามันแบบไม่รู้เบ็ดตกมันเคยขายเบ็ดตกปลาแถวเนี้ยผมจำไม่ผิดอ่ะเพราะผมเคยมาเล่นอยู่ครั้งนึง ตอนนี้มันหายไปแล้วไม่รู้หายไปไหน มาต่อกันเลย บ้านหลังนี้ใช่ไหมที่เราเจอพี่แตงโฟชิง น่าจะใช่ ใช่แหละ เพราะเรามาจากบ้านหลังนี้ โอเคใช่จริงด้วย ลงมาเลย เนี่ยเป็นแชทที่แบบเป็นแชทที่ไม่เห็นแชทเห็นแค่นี้เห็นแค่ช่องแบบพิมพ์ ไม่เรามาดูบ้านหลังนี้กันเลยบ้านหลังนี้โอ้ โอ้ทำไมแหลกๆนี่ไงมีแบบมันแบบเรียกว่าอะไร โอ้นอนได้ด้วย โอ้เจ๋งดี มันเปลี่ยนท่ากระโดดนี่หว่า นี่ไงเป็นที่แบบตากผ้าตรงนี้แล้วก็มีท่อตรงนี้ด้วย น่ะมาดูในนี้กันเลยในนี้มีอะไร ไม่มีอะไร หลังนึงก็คือหลังไหนหลังนั้นน่ะมันมีบ้านมันมีพี่แตงฟอชชิ่งใครอยากไปเอาเหรียญตาก็ไปเอาได้นะเดินตามผมตอนต้นคลิปเลยก็แบบเจอโดยบังเอิญนะ แต่ที่รับแบบมันมีเหรียญตาอีกเดี๋ยวจะพาหาคลิปหน้า คืออาทิตย์หน้าแหละ โอเค นี่ไง อ๋อลืมไป โอเคมาต่อกันเลยตรงนี้มีอะไรโอ้ แบบคนไทยนะก็จะแบบคนตั้งชื่อแบบเยียเยียเยียอะไรแบบ ลงท้ายเยียอะไรเงี้ยอย่างเช่นแบบ อย่างเช่นแบบเนี่ยแบบเนี้ย คือแบบแต่ก่อนเห็นบ่อยมากเดี๋ยวนี้ก็เริ่มไม่ค่อยมีห้องน้ำด้วยโอเคดี มีต้นสนแหละมันเป็นต้นสนแต่ว่าเขามาขยาย ไงเราสามารถฉี่ได้ด้วย แล้วก็ฉี่ ก็ฉี่ได้ก็ฉี่ นี่เหมือนจะเป็นแบบอีกแบบหนึ่งก็คือแบบไอ้โถ หรือมันเรียกอะไรไม่รู้อะแล้วก็มีซิงค์โอ้โหใหญ่จัง ไม่สูงนะ แล้วคนส่วนใหญ่เขาเล่นเขาเป็น slender แบบตัวสูงทำไมเขาเล่นได้แซวผมตัวเตี้ย ไปห้องน้ำหญิงกันเลยอันนี้เป็นห้องน้ำโอ้ห้องน้ำชายมีตรงนี้แต่ห้องน้ำหญิงไม่มีห้องน้ำหญิงเขาไม่ฉี่กันแบบนี้นี่ไงเป็นห้องน้ำหญิง ก็ห้องน้ำหญิง โอเครู้สึกตรงนี้จะมีโอ่ง ไม่รู้โอ่งหรือเปล่า โอเคมาต่อกันเลยเพราะว่ามันปีนป่ายอะไรเงี้ยอยากเอาเป็นสไปเดอร์แมน No Way Home เลย ช่างมาต่อ นี่เหมือนจะเป็นทุ่งนาอะไรพวกนี้มีอะไรนะมันเรียกว่าอะไรแพแคนอะไรไม่รู้ช่าง ผมลืม <laughs> ผมก็ไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องอะไรพวกนี้ขนาดนั้น มีวิทยุด้วยโอเค จะเป็นแบบศาลาไม่ใช่ศาลามันเรียกว่าอะไรไม่รู้ อาจจะไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรหน่อยขออภัยตรงนี้เป็นไอ้ฟาร์มฟางข้าวอะไรเงี้ยโหปีนขึ้นข้างบนด้วยเป็นสไปดี้แมนสไปดี้แมนจะเป็นสไปดี้แมนจริงๆนะจะเป็นสไปเดอร์แมนหรือลิงก็ไม่รู้ มา ตรงนี้จะเป็นทุ่งนาตรงนู้นมีตรงนู้นคืออะไรอ่ะ มันคืออะไร บ้านก็คงเป็นบ้านธรรมดาหรอกไม่น่ามีอะไร แบบยิ่งมาตอนกลางคืนมันดูหลอนๆมองไม่ค่อยเห็นด้วย เออยังมีผีแล้วไง เขาคงไม่น่าใส่ผีมาหรอก มา ต่อกันเลยตรงศาลาโอ้มีหลังศาลาหลายนะถึงได้ชื่อว่าศาลาพักใจนี่ไงมีสไลเดอร์อีกอัน มาขี่ได้ขี่สไลเดอร์สิ ไหน ขี่ได้ด้วยโอ้โห ก็แบบถ้าอยู่โรงเรียน แบบถ้าเป็นจริงๆอยากให้มันแบบมันแกว่งแรงกว่านี้อยากรู้แบบแกว่งจนแบบมันตีลังกาขึ้นไปเลยได้ไหม อ่ะจะลองดู จะลองเนี่ยนะเริ่มจะแกว่งขึ้นไปข้างบนได้ละ โอ้มีใครทักมาไม่รู้ แต่ที่รู้ก็คือ อ๋อแม่ของเอง โอเคมาต่อ ตรงนี้ก็เป็นศาลาทักมาอีกแล้ว อ๋อ โอเค แม่ผมกำลังกลับเพราะฉะนั้น ก็ผมต้องรีบถ่ายคลิปแล้ว เพราะว่าผมไม่มีเวลาก็ช่วงนี้ผมไม่ค่อยลงคลิปก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับที่ไม่ได้ลงคลิปนานมาก ตรงนี้มีอีกโอ้ คนสร้างเป็นแบบพวกถ่ายรูปอะไรเงี้ยแล้วมันไม่มีอะไรเลย รู้สึกว่าแบบมันไม่ค่อยมีอะไร แต่เขาก็ทำออกมาดีนะ ทำออกมาได้สวยมากเลย นี่คืออะไร อ๋อ เดี๋ยวสอนคลิปหน้า โอเคเดี๋ยวสอนคลิปหน้า โอเคเดี๋ยวจะสอนคลิปหน้านะจ๊ะ โอเครู้สึกว่าแมปนี้ หมดแล้วมั้ง เพราะเป็นแมปแบบแมปเล็กๆแล้วก็แบบเล่นสนุกสนานอะไรเงี้ย เล่นสนุกแบบแค่เหงาแบบหาเพื่อนอย่าหาแฟนนะ no online dating โอ้นั่งนี่แหละหาเพื่อนแบบหาเพื่อนไปเล่นด้วยกันอะไรเงี้ยอย่าหาแฟนแล้วกันเพราะนี่ no online dating นะจ๊ะ หาเพื่อนได้แต่อย่าหาแฟนก็พอ อ๋อลืมรีวิวตรงในนี้ ทางไปศาลา โอ้นี่ไง มีศาลาอีกที่หนึ่ง แล้วก็มีไอ้วัดตรงนี้ด้วยเดี๋ยวลองเข้ามาดูสิ อ๋อ โอเค ตรงนี้เหมือนจะเป็นเสาไฟ เสาไฟ แล้วก็มีอ่างตรงนี้ด้วย ทีนี้มีอะไรอ่ะ บริเวณเนี่ยผมมองไม่เห็น ผมว่าผมต้องปรับแสงหน่อยแล้วกัน ขอสุดเลย โอเค ถ้าเห็นเนี่ยทางเข้าอยู่นี่ ไม่มีอะไร โอเค หมดแล้ว แล้วก็ปรับแสงเหมือนเดิมเดี๋ยวตาบอด ทุกคนอาจจะเห็นแสงแบบมันไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงอะไรหรอกก็แต่ว่าถ้าเป็นคอมจริงๆมันจะเปลี่ยนนะ เวลาถ่ายคลิปมันจะไม่ได้แบบเปลี่ยนแปลงเลยอ่ะมากลับกันเลย แบบนี้น่าจะหมดแล้วล่ะ ขอเดินท่าแบบลอยหน่อยผมชอบท่าลอยท่าลอยอยู่ไหนนะ อ๋ออยู่นี่อยู่นี่ชอบท่านี้ดิลอยได้แบบขา ลอยแหละผมว่าผมจะจินตนาการว่ามันลอยแล้วกันนะ ก็ถือว่าแมปนี้ก็จบไปแล้วจบแล้วล่ะเพราะแบบผมคิดว่าแมปมันก็มีแค่นี้มันคงไม่มีอะไรเยอะหรอกส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปรีวิวหาไม่ใช่รีวิวหาที่ลับนะครับอ่ะแล้วกับกล้องโอ้ไม่ใช่เกม <laughs> นึกว่ามาครับเล่นมาครับเยอะโอเคคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ผมนะครับถ้าคลิปหน้าอยากให้ผมรีวิวแมปคนไทยหรือแมปไหนอีกอยากให้ผมหาที่ลับแมปไหนหรือ Easter egg อะไรก็สามารถคอมเมนต์มาไอเดียเป็นแบบไอเดียคลิปหน้าได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย เต้นหน่อยโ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 ย